สวัสดีครับ ผมช.วัชรพลนะครับ เอาคุณผู้ชมครับพามาดูรถเกรดกันอีกรอบหนึ่ง กับเจ้า CATERPILLAR 140 MG10 นะครับคันนี้ พื้นที่ตรงนี้ค่อนข้างที่จะบวมๆนะ โอ้ กำลังเครื่องดีมากนะครับรถใหม่นะ มาคุณผู้ชมมาแล้ว โอ้ หลบด้วยยาย โอ้ล้อมันโตนะครับ โอ้ เตรียมเสียพีทก็ วิ่งหินกันโอ้ฟรีครับ นี่คือความได้เปรียบของล้อโตนะครับล้อกว้าง 17.5 ขอบ 25 นะครับคุณผู้ชม มาโน่นแล้วคุณผู้ชมรอบนี้มีการบดอัดมาด้วยนะครับต่อท้ายมาด้วย กับเจ้า Caterpillar CS11GC โอ้ย สงสัยจะได้เปลี่ยนที่ดักไปดักตรงนู้นแล้วมั้งนะ เพราะว่าแถวนั้นค่อนข้างดินจะเปียกๆบวมๆ ดินมันเหนียวนะครับติดใบมากคุณผู้ชม <coughs> นะครับ โอ้ บืนบืนบืน โอ้ เหมือนจะลมนะครับตรงนั้นนะ บดอัดมาด้วย CS11GC รถบดนี่ ใช้หลายค่ายนะครับ ทั้งแฮมทั้งแคท แล้วก็ทั้งไดนาแพ็กนะครับ โอ้ รถบดไม่กล้ามาตรงนี้เลยครับดูท่ารถเกรดมันจะติด ก็เลยไม่กล้าเสี่ยงนะครับหลบออกเลย มาไหม ครับยอดมันลงมาหน่อยครับ สลบใหม่ โอ้ ตรงนี้เองก็เปียกอยู่แล้วนะครับไม่ได้สเปรย์น้ำนะครับสเปรย์ไม่ได้แต่สเปรย์เราบวมกว่านี้นะครับ มาคุณผู้ชมเนี่ยผมลองมายืนดักฝั่งนี้ดูหน่อย เหมือนฝั่งนี้จะบวมๆ โอ้แถวนี้เที่ยวนี้กินไม่ค่อยลึกนะครับกินดินไม่เยอะ ก็เลยอาจจะไม่ได้เบือนหนักเหมือนรอบเมื่อกี้ โอ้ ผมว่าถ้าเป็นล้อธรรมดานี่มีโอกาสที่จะฟรีหนักกว่านี้นะครับ VR 21นะครับ เนี่ย พระอาทิตย์เริ่มอยู่คล้อยแล้วครับแสงเริ่มเปลี่ยนแล้วครับ โอ้ รอบนี้กดใบมีดใส่เลยครับ เอา เลือกเลนผิด ดันไปดันไป ดินโคตรบวมคุณผู้ชม เดี๋ยวดึงดินแห้งลงมาผสมหน่อยนะครับ รถบรรทุกทีมงานเสี่ยพีทวิ่งกันน่าจะวิ่งหินกันนะครับช่วงนี้ รู้สึกว่าจะวิ่งสต็อกหิน มาจากสุรินทร์นะครับ โอ้ ดึงดินแห้งลงมาใส่ครับ อ๋อแกหลบรถบดคุณผู้ชมรถบดกำลังมา หลบรถบดหน่อย โอ้ เสียดายที่ว่ากล้องซูมไม่ได้นี่แหละ สงสัยน่าจะได้ถอยกล้องใหม่นะครับ มีรถบดนี่ช่วยให้รถเกรดดินได้ง่ายขึ้นเยอะเลยครับ มาคุณผู้ชมเรามาดูอีกสักเที่ยวแล้วกัน บดไปกับ มาดูเขาอีกเที่ยวหนึ่งนะครับ โอ้โหบวมจัดเลยคุณผู้ชม โอเคครับคุณผู้ชมเอาเป็นว่าเจอกันใหม่คลิปหน้า EP หน้านะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด See First กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช.วัชรพลด้วยนะครับเจอกันใหม่ครับลาละครับ